การดูแลต้นกล้านี่พี่น้องต้องเจือจางปุ๋ย เอ บี ใส่ตั้งแต่น้อยนะครับตั้งแต่อายุเพิ่นได้ห้ามื้อครับ อ่าเจือจางก็คือผสมปุ๋ยสองซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรคันต้นกล้าเพิ่นแข็งแรงแล้วครับเพิ่นจะบ่มีปัญหาเลยนะครับแล้วก็มีอ่าสแลนพรางแสงให้เพิ่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่าต่ำกว่าสองเมตรห้าสิบแล้วก็ที่สำคัญคือหากเป็นสีน้ำตาลแล้วบ่ว่าจะต้น ต้นน้อยหรือต้นใหญ่ก็บ่จำเป็นต้องไปรักษาแล้วเอาไตรโคเดอร์มาฉีดหาก คันเพิ่นเหลืองๆเริ่มเหลืองๆให้เฮาฉีดหากเลยครับสเปรย์ฉีดเลยแล้วก็เอาไตรโคเดอร์มา ใส่ลงไปในกล่องโฟมนำนะครับอย่าอย่าใส่หลายเด้อแล้วก็ใส่ทุกๆเจ็ดวันช่วงหน้าร้อน
บังแดดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหมครับ
บ่ได้ครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่หนาหนาไป คือถ้าเป็นสแลนสีเขียวอย่าเกินหกสิบครับถ้าเป็นสแลนสีดำอย่าเกินห้าสิบครับถามว่าได้ว่าได้อยู่ครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าผักเฮาสิบ่งามเต็มที่นะการยืดแน่น้อยจะบ่เป็นพุ่มแล้วก็สิสามสิบมื้อมันสิบ่ได้ตามอายุมันน่ะนะมันต้องถ่าสามสิบห้ามื้อหรือสามหรือสี่สิบมื้อจังซี่นะครับ เพิ่นจังสิแบบเต็มที่ของเพิ่น